อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เรามาเริ่มบทเรียนด้วยการอ่านดุอาเพิ่มพูนความรู้กันนะคะ ร็อบบีซิดานีอินมัน โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอสรุปเรื่องของวัตถุและวัสดุนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการจัดกลุ่มของวัสดุนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวัสดุรอบตัวเรา นักเรียนก็ได้รู้จักแล้วว่าคำว่าวัตถุเนี่ยคืออะไร วัสดุหมายถึงอะไร จำได้ไหมคะ วัตถุก็คือ สิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้ววัสดุล่ะคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นอะไรนั่นเอง เป็นวัตถุนั่นเอง ดูตัวอย่างในภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นวัตถุอะไรบ้าง หรือเห็นสิ่งของอะไรบ้างคะ มีผ้าม่าน หน้าต่าง มีอะไรอีก ลูกบอล มีอะไรคะ มีถัง มีโต๊ะ มีกรรไกร มีตู้ มีหนังสือ เห็นไหมคะ มีกระถางต้นไม้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็คือวัตถุ ทีนี้วัตถุต่างๆก็ทำมาจากวัสดุที่ทำไมกัน เหมือนหรือแตกต่างกันนะ แตกต่างกัน เดี๋ยวเราดูทีละอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นผ้าม่านค่ะนักเรียน ผ้าม่านทำมาจากวัสดุอะไรคะ ทำมาจากผ้า ทีนี้แล้วผ้าค่ะนักเรียน ผ้ามีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย ผ้าเนี่ยก็มีผิวเรียบ เนื้ออ่อนนุ่ม แล้วก็ไม่ยืดหยุ่น ส่วนมาดูที่หน้าต่าง หน้าต่างทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากแก้ว แก้วมีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย ก็มีผิวเรียบ ไม่ยืดหยุ่น แล้วก็แตกง่ายด้วย มาดูที่ลูกบอลค่ะ ลูกบอลลูกนี้ทำมาจากวัสดุอะไร ทำมาจากยางนะคะ ยางเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผิวเรียบ เนื้ออ่อนนุ่ม สามารถยืดหยุ่นได้ มาดูบนโต๊ะกันบ้าง กรรไกรค่ะ กรรไกรเนี่ยทำมาจากโลหะ แล้วตรงด้านจับล่ะคะ ทำมาจากพลาสติก โลหะของเรานะคะ จะมีลักษณะของมันก็คือมีผิวเรียบค่ะ เนื้อจะแข็งแล้วก็ไม่ยืดหยุ่น ถังน้ำถังน้ำทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากพลาสติก พลาสติกเนี่ยก็มีลักษณะเป็นผิวเรียบ เนื้อแข็ง แล้วก็ไม่ยืดหยุ่น ดูหนังสือบ้างหนังสือทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากกระดาษนะ กระดาษของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะ มีผิวเรียบ เนื้อไม่แข็ง ยืดหยุ่นได้ไหม กระดาษมันสามารถยืดออกได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระดาษไม่มีสมบัติในการยืดหยุ่นนะคะ ตู้ไม้บ้าง ตู้ไม้ทำมาจากอะไรคะ ชื่อบอกอยู่แล้วทำมาจากไม้นะคะ ไม้ก็มีลักษณะเป็นผิวเรียบ เนื้อแข็ง แล้วก็ไม่ยืดหยุ่น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือวัตถุ ซึ่งก็ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน แล้วก็วัสดุเนี่ยมันก็มีลักษณะที่แตกต่างกันเหมือนกัน อย่างเช่น บางอย่างมันยืดหยุ่นได้ บางอย่างมันยืดหยุ่นไม่ได้ บางอย่างมันมีลักษณะอ่อนนุ่ม บางอย่างมันมีลักษณะเป็นเนื้อแข็ง ในการจัดกลุ่มของวัสดุนะคะ นักเรียนจะต้องกำหนดเกณฑ์ในการจัดกลุ่มก่อน ซึ่งเกณฑ์เนี่ยก็เราก็สามารถทำได้หลายอย่างเลย ก็คืออย่างเช่นเราจะจัดกลุ่มโดยใช้เกณฑ์ของสี หรือใช้ขนาดเป็นเกณฑ์ หรือใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ หรือใช้พื้นผิวเป็นเกณฑ์ หรือใช้เนื้อของวัสดุเป็นเกณฑ์ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนดูในวงกลมแรกนะคะ ถ้าใช้สีเป็นเกณฑ์ นักเรียนเห็นไหมคะ ลูกโป่งสีอะไรเอ่ย สีฟ้า ส่วนกระเป๋าสีอะไรคะ สีดำ เพราะฉะนั้นถ้าวัสดุใดที่มีสีฟ้า มันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับลูกโป่ง ส่วนถ้าวัสดุใดมีสีดำ มันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับกระเป๋านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทดสอบนักเรียนละกัน เอาในเรื่องของสีเป็นเกณฑ์นี่แหละค่ะ โดยวัสดุที่คุณครูจะให้จัดกลุ่มก็มีดังนี้นะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่า ถ้านักเรียนจะจัดกลุ่มโดยใช้สีเป็นเกณฑ์เนี่ย อะไรน่าจะอยู่กลุ่มเดียวกันบ้าง เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ เราใช้สีเป็นเกณฑ์ เพราะฉะนั้นถ้าสีเดียวกันก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน อย่างนี้ง่ายไหมคะ ง่ายเลย เพราะฉะนั้นอะไรอยู่กลุ่มเดียวกันบ้าง เอาสีเขียวก่อนก็ได้นะคะ สีเขียวอะไรอยู่กลุ่มเดียวกันบ้างคะ มีเคสโทรศัพท์ มีร่ม มีกระเป๋าอยู่กลุ่มเดียวกัน ฝั่งสีแดงค่ะ มีถุงผ้า มีถังขยะ มีแอปเปิลอยู่กลุ่มเดียวกัน ทำไมถึงต้องอยู่กลุ่มเดียวกันคะ เพราะเขามีอะไรเหมือนกัน มีสีที่เหมือนกัน ก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน
เรามาลองทำแบบฝึกหัดหน้า 21 ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพก่อนนะคะ แล้วตอบคำถามจากภาพมีกี่รูปภาพคะ ใช่แล้วค่ะ มี 10 รูปภาพค่ะ มีอะไรบ้างคะ มาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. สมุด สมุด 2. เสื้อยืด เสื้อยืด 3. ยางลบ ยางลบ 4. ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี 5. ลูกบอล ลูกบอล 6. เหรียญบาท เหรียญบาท 7. ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว 8. กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้ 9. โต๊ะ โต๊ะ และ 10 แก้วน้ำ แก้วน้ำค่ะ นักเรียนมาตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จากภาพมีของเล่นกี่ชิ้น ของใช้กี่ชิ้นคะ ใช่ค่ะ ของเล่นมี 2 ชิ้น ของใช้มี 8 ชิ้นค่ะ ข้อต่อไปค่ะ วัตถุที่มีสีฟ้าได้แก่หมายเลข หมายเลข ใช่ค่ะ เลข 7 และก็เลข 10 ค่ะ ต่อไปค่ะ วัตถุที่มีลักษณะเนื้ออ่อนนุ่มได้แก่หมายเลข หมายเลข ใช่ค่ะ มีหมายเลข 2 3 4 5 และ 7 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ วัตถุที่มีรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมได้แก่หมายเลข หมายเลข ใช่ค่ะ คือหมายเลข 1 3 7 9 ค่ะ นักเรียนทันกันไหมคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาดูข้อที่ 3 กันต่อเลยค่ะ ถ้าเราจะจัดกลุ่มวัตถุออกเป็นสองกลุ่มจะใช้เกณฑ์อะไรคะ จากภาพเราจะจัดกลุ่มโดยใช้เกณฑ์ของเล่นและของใช้ค่ะ ซึ่งสามารถจัดกลุ่มได้ดังนี้ ของเล่นได้แก่ ลูกบอล ตุ๊กตาหมี ของใช้ได้แก่ สมุด เสื้อ ค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนคงทำกันได้นะคะ
ชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า คุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาเรื่องอะไรอีก ติดตามชมในตอนต่อไปนะคะ